ฉันคิดว่าฉันมีทุกอย่างเพราะมรดกแต่คืนหนึ่งแม่บ้านเก่าเล่าเรื่องเก่าที่ทำให้ฉันแทบล้มทั้งยืน ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ใครบางคนที่ควรตายไปแล้วกลับปรากฏตัวต่อหน้าฉันคุณจะกล้าอยู่ในบ้านหลังนี้จนถึงตอนจบหรือไม่เรื่องราวลึกลับครั้งนี้ความจริงกำลังรอคุณอยู่ ฉันเกิดมาในครอบครัวที่ทุกคนบอกว่ามีแต่คนอิจฉา เงินทองไม่เคยขาดแคลนบ้านใหญ่โตจนคนในหมู่บ้านต่างมองขึ้นมา ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบราวกับเทพนิยายที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งใฝ่ฝัน วันที่พ่อเสียทุกสายตาจับจ้องไปที่พินัยกรรม ฉันเป็นผู้รับมรดกเกือบทั้งหมด ญาติพี่น้องบางคนยิ้มจางๆแต่แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยการเสียดแทง ฉันคิดว่าชีวิตต่อจากนี้คงไม่ขาดอะไรอีก ทั้งบ้านหลังใหญ่รถหรูและทรัพย์สินที่ทำให้ทุกคนต้องยกย่อง แต่ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่ฉันเดินเล่นอยู่ในห้องโถงที่เงียบสงัด เสียงกวาดไม้กวาดของแม่บ้านสูงวัยที่อยู่กับบ้านนี้มาตั้งแต่ฉันยังเด็กสะกิดหูฉัน เธอยกตาขึ้นมามองฉันด้วยสายตาแปลกประหลาดราวกับมีบางอย่างที่เก็บงำไว้นาน คุณหนูเธอเอ่ยช้าๆน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เงินทองกับบ้านหลังนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ หัวใจฉันเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ฉันพยายามยิ้มตอบแต่ริมฝีปากกลับแข็งค้าง แม่บ้านคนนั้นถอนหายใจยาวราวกับแบกเรื่องราวที่หนักหนามาตลอดชีวิต เธอเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนในห้องนี้เองเคยมีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นในยามค่ำ เธอไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่เป็นใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับสายเลือดของฉันอย่างใกล้ชิด คืนวันนั้นฝนตกหนักราวกับฟ้าร้องรับรู้ความผิดบาปที่กำลังเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าแม้แต่จะจ้องมองความจริง ฉันยืนนิ่งขนลุกซู่ไปทั้งแขน ร่างกายหนักอึ้งจนแทบทรุด คำพูดแต่ละคำที่หลุดออกมาจากปากแม่บ้านเหมือนค้อนหนักๆที่กระแทกลงบนอกฉัน คุณหนูรู้หรือไม่ว่ามรดกนี้มีเลือดและน้ำตาเป็นราคาที่ต้องแลกมา เสียงในห้องโถงเงียบกริบ นาฬิกาบนผนังเดินช้าอย่างผิดปกติ หัวใจฉันสั่นรัวความสงสัยกับความกลัวพันกันแน่น ฉันอยากถามต่อแต่ลมหายใจติดขัด แววตาแม่บ้านที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความเวทนาและความผิดหวังปะปนกัน ฉันรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังถล่มลงตรงหน้า และในวินาทีนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากชั้นบนของบ้าน ฉันหันไปมองด้วยความตื่นตระหนก ใครบางคนที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นกำลังเดินลงมาอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้านั้นหนักแน่นชัดเจนทุกย่างก้าว บันไดไม้เก่าดังก้องสะท้อนกับกำแพงหินอ่อนเย็นเฉียบ หัวใจฉันเต้นกระหน่ำเหมือนกำลังจะทะลุออกมา เงาร่างหนึ่งปรากฏตรงปลายบันได รูปร่างสูงใหญ่เคลื่อนไหวช้าแต่มั่นคง ในแสงสลัวฉันเห็นเพียงใบหน้าที่พร่าเลือนแต่ความรู้สึกกลับแน่ชัดว่ามันไม่ใช่ใครง่ายๆ แม่บ้านเบือนหน้าหนีทันที ริมฝีปากเธอสั่นระริกเหมือนอยากร้องไห้แต่ก็ไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียง ฉันหันไปถามแต่เธอเพียงกำหมัดแน่นราวกับอยากห้ามไม่ให้ความจริงเล็ดรอดออกมาอีก คุณหนูไม่ควรอยู่ที่นี่ตอนนี้ เธอกล่าวเสียงต่ำ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ฉันยิ่งสับสนมากกว่าเดิม ร่างนั้นก้าวลงมาเรื่อยๆ จนฉันเริ่มเห็นรายละเอียดบนเสื้อผ้าที่ตัดเย็บด้วยผ้าชั้นดี และสิ่งที่ทำให้ฉันแทบล้มทั้งยืนคือสายตาที่ชายคนนั้นมองตรงมาที่ฉัน แววตาคุ้นเคยเหมือนฉันเคยเห็นในรูปถ่ายเก่าๆที่แขวนอยู่ในห้องทำงานของพ่อ แต่เป็นไปไม่ได้ เขาคนนั้นควรจะตายไปนานแล้ว ในคืนเดียวกันกับเรื่องราวที่แม่บ้านเล่า ฉันพยายามหายใจลึกแต่เสียงหายใจตัวเองกลับสั่นเครือ มือเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งกดทับ แม่บ้านก้าวถอยหลังชิดกำแพงน้ำตาไหลเงียบๆ ชายคนนั้นหยุดอยู่กลางบันได แสงไฟสลัวจับต้องใบหน้าของเขา รอยยิ้มบางเบาปรากฏแต่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความอ่อนโยน มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรู้สึกคาดเดาไม่ได้ เธอไม่เคยรู้ใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นก้องสะท้อนทั่วโถงบ้าน ทุกคำเหมือนคมมีดกรีดลึกลงในความทรงจำของฉัน แม่บ้านทรุดลงกับพื้นทันทีร้องไห้อย่างกดกลั้น อย่าพูดอะไรเลย อย่าทำให้เธอรู้ แต่ฉันไม่อาจทนได้อีก ความสงสัยกัดกินเหมือนพิษช้าๆ ฉันก้าวไปข้างหน้า แม้ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่ไหว คุณคือใคร และทำไมถึงอยู่ในบ้านนี้ บรรยากาศรอบตัวนิ่งสนิทจนแม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนหยุดเดิน เพียงแค่สายตาของเขาที่มองฉันก็ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอเป็นคนของตระกูลนี้ แต่เธอไม่เคยรู้หรอกว่าเลือดที่ไหลอยู่ในตัวเธอ ไม่ได้มาจากความบริสุทธิ์อย่างที่คิด คำพูดนั้นทำให้โลกทั้งใบสั่นไหว แม่บ้านกรีดร้องเบาๆราวกับทนไม่ไหวอีกต่อไป แต่ทันใดนั้นเสียงประตูเหล็กหนักๆที่ชั้นใต้ดินก็ดังขึ้นอย่างแรง ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามออกมา ฉันหันขวับไปตามเสียง หัวใจเต้นแรงกว่าที่เคยเป็นมาในชีวิต ชายปริศนาบนบันไดยกยิ้มกว้างขึ้น แววตาเขาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้ฉันไม่อาจขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เสียงประตูกระแทกซ้ำๆดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิมหนักกว่าเดิม ราวกับสิ่งที่อยู่ข้างในกำลังจะหลุดออกมา แม่บ้านยกมือขึ้นปิดหน้าน้ำตาร่วงลงบนพื้นหินอ่อน อย่าให้เธอรู้เลย แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นชัดเจนเป็นครั้งสุดท้าย ดังจนทั้งบ้านสะเทือน และทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ประตูใต้ดินที่กำลังสั่นไหว ก่อนที่ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยในวินาทีถัดมา ประตูเหล็กใต้ดินสั่นสะเทือนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงโซ่เหล็กขูดกับพื้นคอนกรีตดังสะท้อนทั่วทั้งโถง ลมหายใจของฉันแข็งค้างเหมือนถูกบีบคอ ขาแทบหมดเรี่ยวแรงจนยืนไม่ไหวแต่สายตาก็ยังตรึงแน่นไปที่ประตูบานนั้น ชายปริศนาที่กลางบันไดยืนนิ่ง ราวกับเขากำลังรอคอยบางสิ่ง รอยยิ้มเย็นเยียบยังคงติดบนใบหน้า เหมือนนักล่าที่มั่นใจในเหยื่อที่หนีไม่พ้น แม่บ้านร้องไห้สะอึกสะอื้นมือสั่นระริกจนแทบยกไม่ขึ้น เธอพยายามเอื้อมไปคว้าแขนฉันแต่ก็ไม่อาจหยุดความสับสนที่ครอบงำในใจฉันได้อีกแล้ว ฉันอยากรู้ว่าเบื้องหลังประตูนั้นคืออะไร อยากรู้ว่าเรื่องเล่าที่ฝังลึกในความลับครอบครัวเกี่ยวพันกับฉันอย่างไร เสียงกระแทกครั้งสุดท้ายทำให้กลอนเหล็กที่ยึดประตูสั่นคลอน เสียงโลหะกระทบกันแหลมคมเหมือนกรีดลึกลงไปในประสาท ฉันหลับตาแน่นร่างกายสั่นไปทั้งตัว แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้งประตูบานนั้นกลับหยุดนิ่งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงียบสนิท เงียบจนแม้แต่เสียงหายใจก็ฟังดูดังเกินไป แม่บ้านค่อยๆลุกขึ้นยืนด้วยแรงที่แทบไม่มี เธอพึมพำเบาๆเหมือนสวดภาวนาต่อบางสิ่ง ไม่ใช่คืนนี้ ยังไม่ถึงเวลา ฉันหันกลับไปมองชายบนบันได เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นแววตาแน่วแน่เหมือนรู้คำตอบทั้งหมด แต่กลับไม่พูดอะไรต่อ เพียงแค่จ้องมาที่ฉันราวกับกำลังทดสอบว่า ฉันจะเลือกถามต่อหรือจะเลือกหนี หัวใจฉันเต็มไปด้วยคำถามนับพัน ทำไมแม่บ้านถึงกลัวจนตัวสั่น ชายคนนั้นคือใครทำไมถึงยังมีชีวิต และเสียงที่ดังจากใต้ดินนั้นคืออะไร ร่างกายฉันแข็งค้างอยู่ตรงกลางโถง ความเงียบหนักอึ้งโอบล้อมเหมือนกำแพงที่บีบเข้ามาเรื่อยๆ ฉันกำลังรอให้มีบางอย่างเกิดขึ้น รอให้ประตูเปิดรอให้ความจริงถูกเปิดเผย แต่เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน เพียงเสียงลมจากหน้าต่างที่พัดเข้ามา พาเอากลิ่นฝนชื้นๆกับความวังเวงที่ทำให้ขนลุกไปทั้งร่าง แม่บ้านทรุดลงอีกครั้งมือปิดหน้าแน่น ชายบนบันไดเพียงยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยก่อนจะก้าวช้าลงมาอีกขั้น สายตาของเขาไม่ละจากฉันแม้แต่วินาทีเดียว และในความนิ่งเงียบที่ยาวนานเกินไปนั้น ฉันเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งการรอคอยอาจโหดร้ายกว่าความจริงเสียอีก เพราะสิ่งที่ฉันเฝ้ารอให้เกิดขึ้น กลับไม่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย แต่ความรู้สึกว่ามันใกล้จะเกิดทุกวินาทีกำลังทำให้ฉันแทบจะเสียสติอยู่ตรงนั้นเอง ฉันยืนแข็งอยู่กลางโถงร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกลมหนาวกัดกินจากทุกทิศ แม่บ้านยังคงซบหน้ากับฝ่ามือน้ำตาไหลพรากอย่างไม่อาจห้าม ชายบนบันไดก้าวลงมาอีกขั้นเสียงรองเท้ากระทบไม้เก่าดังก้องชัดในความเงียบงัน ทุกย่างก้าวของเขาเหมือนคมมีดกรีดลึกลงบนเส้นประสาท ฉันอยากหันหลังวิ่งหนีแต่ขากลับไม่ยอมเชื่อฟัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเหมือนจะระเบิดออกมา สายตาของเขาหนักแน่นราวกับจะบังคับให้ฉันยอมรับบางสิ่ง ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของคนแปลกหน้า มันคือเงาสะท้อนของสายเลือดเดียวกัน แต่ทำไมเขายังมีชีวิตอยู่ทั้งที่ควรจากไปนานแล้ว เสียงโซ่ใต้ดินเงียบหายไปนานแล้ว แต่ความวังเวงกลับคงอยู่หนาแน่นกว่าเดิม เหมือนทั้งบ้านกำลังเฝ้ามองเหมือนผนังแต่ละด้านกำลังเก็บงำความลับอันหนักหน่วงเอาไว้ เธอคิดว่ามีทุกอย่างเพราะมรดกใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำเอ่ยอีกครั้งแทรกเข้ามาในหัวใจที่สั่นระรัว แต่มรดกนี้ไม่เคยเป็นของเธอตั้งแต่แรก แม่บ้านสะดุ้งเฮือกเธอร้องห้ามเสียงสั่นอย่าพูดได้โปรดอย่าพูด เธอล้มลงคุกเข่าแทบจะกราบตรงบันไดแต่ชายคนนั้นกลับไม่แม้แต่จะเหลียวแล สายตาของเขายังจับจ้องฉันแน่วแน่ราวกับฉันคือคำตอบของปริศนาทั้งหมด ฉันพยายามขยับริมฝีปากแต่เสียงกลับไม่ออกมา ความจริงกำลังล้อมคอกฉันไว้ทุกด้าน ยิ่งไม่รู้ก็ยิ่งเจ็บยิ่งสงสัยก็ยิ่งกลัว ในความเงียบยาวนั้นฉันได้ยินเสียงบางอย่างที่แทบจะเบาที่สุด เหมือนเสียงลมหายใจไม่ใช่ของแม่บ้านไม่ใช่ของฉันและไม่ใช่ของเขา แต่เป็นลมหายใจของใครอีกคนที่อยู่ในเงามืดใกล้ประตูใต้ดิน หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ ร่างกายเย็นวาบเหมือนถูกดึงลงไปในบ่อน้ำแข็ง แม่บ้านกรีดร้องออกมาอย่างไม่อาจห้ามน้ำตาไหลพรากเต็มแก้ม เธอเอื้อมมือมาคว้าฉันแน่นร้องบอกเพียงคำเดียวที่ทำให้ฉันแทบสิ้นสติ หนี แต่ฉันกลับยืนนิ่งไม่อาจขยับได้แม้แต่ก้าวเดียว ดวงตาของชายบนบันไดเต็มไปด้วยความลี้ลับ เสียงลมหายใจในเงามืดยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนกำลังจะมีใครบางคนก้าวออกมาให้เห็น ฉันรอ รออย่างหมดความอดทน รอให้สิ่งนั้นเผยโฉมออกมา แต่มันไม่เกิดขึ้น เงามืดยังคงปิดบังทุกสิ่งไว้ เสียงหายใจนั้นดังอยู่ที่เดิมราวกับเย้ยหยันให้ฉันรอไปเรื่อยๆ รอคอยบางอย่างที่ไม่เคยจะมาถึง และในวินาทีนั้นเองฉันรู้สึกได้ชัดเจน ว่าการรอคอยอันยืดยาวนี้อาจเป็นกับดักที่โหดร้ายที่สุดที่ใครบางคนตั้งใจสร้างไว้ เสียงหายใจที่ดังอยู่ในเงามืดนั้นไม่ยอมเงียบหายไป กลับยิ่งชัดเจนขึ้นเหมือนใครบางคนกำลังตั้งใจให้ฉันได้ยิน แต่ไม่ยอมก้าวออกมาให้เห็น ความมืดใต้บันไดกลายเป็นหลุมลึกที่ฉันไม่กล้ามองตรง ทุกครั้งที่สายตาเหลือบไปเหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่ด้านใน ฉันยิ่งแน่ใจว่ามีใครบางคนยืนอยู่ที่นั่น แต่กลับปล่อยให้ฉันจมอยู่กับความหวาดกลัวและความสงสัย ชายปริศนาก้าวลงมาอีกขั้น เสียงไม้บันไดดังอีดอาดเหมือนกำลังบาดเข้าไปในใจ แววตาของเขาไม่เปลี่ยนเลยยังคงเย็นชาและแน่วแน่ เขาเหมือนคนที่รู้ว่าฉันกำลังจะพังทลายแต่ก็ยังจ้องมองอยู่เงียบๆ แม่บ้านพยายามร้องให้อ้อนวอน เสียงเธอสั่นจนแทบจับความไม่ได้ อย่าทำกับเธอแบบนี้เลย ปล่อยเธอไปเถอะ แต่ชายคนนั้นเพียงยิ้มเย็น ริมฝีปากเอ่ยช้าๆชัดทุกถ้อยคำ ปล่อยงั้นหรือในเมื่อเธอเองต่างหากที่เป็นกุญแจ คำว่ากุญแจนั้นสะท้อนอยู่ในหัวฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรแต่กลับรู้สึกว่ามันกำลังลากฉันเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ทุกเส้นประสาทสั่นไหวร่างกายเหมือนถูกพันธนาการโดยคำเพียงคำเดียว เสียงหายใจในเงามืดยังดังต่อเนื่อง บางครั้งยาวบางครั้งสั้น แต่ไม่เคยขาดหาย มันเหมือนการนับเวลา เหมือนกำลังบอกว่าช่วงเวลาสำคัญกำลังจะมาถึง แต่กลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นจริง ฉันเฝ้ารอให้ใครสักคนก้าวออกมา รอให้ประตูใต้ดินเปิดออก รอให้ความจริงที่กดทับอยู่เหนือหัวถูกเปิดเผย แต่สิ่งที่ได้มีเพียงความเงียบอันยาวนาน เงียบจนฉันเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังก้องเหมือนกลองศึก เงียบจนแม้แต่เสียงสะอื้นของแม่บ้านก็เบาบางลงไป ชายปริศนาหยุดนิ่งบนบันได เขาไม่ก้าวต่อไม่พูดไม่ขยับ เพียงแค่ยืนนิ่งราวกับกำลังทดสอบความอดทนของฉัน เหมือนต้องการให้ฉันเป็นฝ่ายก้าวเข้าหาความลับนั้นเอง ทุกวินาทีที่ยืดออกไปเหมือนการทรมาน ฉันรู้สึกเหมือนเวลาถูกหยุดไว้ตรงนั้น รอคอยสิ่งที่ควรเกิดแต่กลับไม่มาถึง และยิ่งรอฉันก็ยิ่งจมลึกลงไปในความมืดของบ้านหลังนี้ ในความจริงที่ไม่เคยมีใครอยากให้ฉันรู้ รอคอยอย่างไร้จุดสิ้นสุด ความเงียบยังคงปกคลุมทั่วทั้งโถงใหญ่ ฉันยืนแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นหูยังได้ยินเสียงหายใจนั้นชัดเจน แต่ไม่ว่าฉันจะพยายามเพ่งมองเพียงใดเงามืดใต้บันไดก็ยังคงไม่เผยให้เห็นตัวตนของมัน แม่บ้านซบหน้ากับพื้นสะอื้นไห้ มือสั่นระริกเหมือนเด็กเล็กที่ถูกทิ้งไว้กลางพายุ เธอไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามามอง คำสวดแผ่วเบาราวกับจะภาวนาให้เวลาหยุดลงก่อนที่ความจริงจะโผล่ออกมา ชายบนบันไดยังคงยืนนิ่ง ร่างสูงใหญ่ของเขาเหมือนเงาดำที่บดบังแสงไฟทุกดวง เขาไม่ก้าวลงมาอีกไม่พูดไม่ขยับ แต่รอยยิ้มที่แฝงอยู่บนใบหน้านั้นยังคงชัดเจน ราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความกลัวที่ฉันแบกรับอยู่ทุกวินาที หัวใจฉันเต้นแรงจนปวดร้าว ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบยกแขนไม่ขึ้น แต่สิ่งที่เจ็บยิ่งกว่าคือการรอคอย รอให้เสียงประตูใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง รอให้บางอย่างก้าวออกมาจากเงามืด รอให้ปริศนาที่กดทับชีวิตถูกเปิดเผย แต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่มีเสียงโซ่กระทบ ไม่มีประตูกระแทก ไม่มีเงาที่ก้าวออกมา มีเพียงความเงียบที่ยาวนานเกินทน แม่บ้านพึมพำด้วยเสียงแผ่วเบา มันไม่เกิดขึ้น ยังไม่ถึงเวลา เธอกัดฟันแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันพยายามถามแต่เสียงที่ออกมากลับเบาราวกับลม เวลาอะไร หมายความว่าอะไร แต่ไม่มีใครตอบ ชายบนบันไดยังคงยืนนิ่งดวงตาจับจ้องที่ฉันเหมือนกำลังรอให้ฉันพูดสิ่งที่เขาต้องการ แม่บ้านก็เพียงแต่ร้องไห้ซ้ำๆราวกับคำตอบทั้งหมดถูกปิดกั้นไม่ให้หลุดออกมา ฉันเฝ้ารอ รอให้เสียงในเงามืดเผยตัว รอให้ชายคนนั้นก้าวลงมาและบอกความจริง รอให้บางสิ่งบางอย่างทำลายกำแพงความเงียบที่ห่อหุ้มอยู่รอบตัว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงามืดก็ยังคงเป็นเพียงเงามืด เสียงหายใจก็ยังคงอยู่ที่เดิมราวกับจะอยู่เช่นนั้นตลอดไป เวลาผ่านไปทีละนาที ทุกวินาทีเหมือนการลงโทษ ฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ยืนอยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไป แต่เหมือนถูกกักขังอยู่ในเขาวงกตแห่งการรอคอย รอสิ่งที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง และเมื่อความเงียบยาวเกินทน ความกลัวเริ่มกลายเป็นความสิ้นหวัง แต่ในความสิ้นหวังนั้นเองฉันกลับยังคงเฝ้ารอ รออย่างไร้เหตุผลรอโดยไม่รู้ว่าต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ รอให้ความจริงเปิดเผย รอให้เสียงประตูดังขึ้นอีกครั้ง รอให้ใครสักคนในเงามืดก้าวออกมา รอทั้งที่มันไม่เคยจะเกิดขึ้นเลย เวลาล่วงผ่านไปอย่างเชื่องช้าราวกับเข็มนาฬิกาในบ้านถูกบังคับให้หมุนวนอยู่ที่เดิม ฉันยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นทุกประสาทสัมผัสตึงเครียดเกินรับไหว เสียงหายใจในเงามืดยังดังอยู่ไม่ขาดแต่ก็ไม่เคยใกล้เข้ามาไม่เคยไกลออกไป มันเหมือนการทรมานเงียบๆที่บังคับให้ฉันต้องรอคอยอย่างไร้ทางเลือก แม่บ้านยังคงร้องสะอื้นเบาๆ เธอซบหน้ากับพื้นเหมือนคนที่หมดเรี่ยวแรง มือเกาะกระเบื้องเย็นเฉียบแน่นจนเล็บเกือบแตก ทุกถ้อยคำที่เธอพึมพำนั้นเต็มไปด้วยความกลัว แต่กลับไม่มีคำไหนที่ฉันจับความหมายได้อย่างชัดเจน ชายบนบันไดยังคงอยู่ที่เดิม ไม่ก้าวไม่พูดไม่ทำอะไรเลย เพียงแต่รอยยิ้มที่แฝงความลึกลับบนใบหน้าของเขายิ่งชัดขึ้น ราวกับเขากำลังสนุกกับการมองฉันค่อยๆจมลึกลงในความหวาดระแวงที่เขาสร้างขึ้น ทุกวินาทีที่ผ่านไปฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกกดทับด้วยสิ่งที่มองไม่เห็น เหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นจนหายใจไม่ออก แต่ก็ยังไม่เกิดอะไรสักอย่าง ไม่มีเสียงประตูเปิดออก ไม่มีเงาใดก้าวออกมาจากความมืด ฉันยกมือขึ้นกุมอกหัวใจเต้นทีรัวจนเจ็บ ริมฝีปากแห้งผากจนแทบขยับไม่ได้ ในหัวมีแต่คำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครอยู่หลังประตู เสียงหายใจนั้นเป็นของใคร และทำไมทุกสิ่งทุกอย่างถึงถูกปล่อยให้ยืดเยื้อเช่นนี้ แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบหนาทึบที่โอบล้อมไว้เหมือนผนังคุก แม่บ้านค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา เธอมองมาที่ฉันริมฝีปากสั่นเหมือนอยากบอกบางสิ่ง แต่กลับกลืนคำลงไปแล้วหันหน้าหนีอย่างรวดเร็ว ราวกับกลัวว่าหากพูดออกมาทุกสิ่งที่ถูกปิดบังมานานจะพังทลาย ชายบนบันไดยกคางขึ้นเล็กน้อย สายตาของเขาคมกริบราวกับแทงทะลุหัวใจฉัน เขาเอื้อมมือไปแตะราวบันไดเบาๆ เหมือนจะก้าวลงมา เหมือนจะพูดบางคำที่ฉันรอฟัง แต่เขาก็หยุด หยุดเหมือนตั้งใจให้ฉันทรมานต่อไปในความเงียบ ฉันยืนรอ รอจนทุกเสี้ยววินาทีแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวด รอจนจิตใจแทบแตกสลาย และแม้รู้ว่าอาจไม่มีวันได้คำตอบ ฉันก็ยังรอ รอให้บางสิ่งเกิดขึ้นในวินาทีถัดไป แม้มันไม่เคยจะเกิดขึ้นเลยก็ตาม ความเงียบยาวจนกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหัว ฉันยืนแข็งค้างอยู่ที่เดิมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหายใจอยู่หรือไม่ หัวใจเต้นแรงเกินไปจนเหมือนกำลังจะหยุด ทุกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไปคือการลงโทษที่ไม่มีใครมองเห็น แม่บ้านพยายามยันตัวลุกขึ้น เธอเหมือนคนแก่ที่หมดเรี่ยวแรงมือสั่นจนเกาะพื้นไม่อยู่ สายตาของเธอแดงช้ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอเหลือบมองไปที่ประตูใต้ดินเหมือนกับว่ากำลังกลัวสิ่งที่อยู่ข้างในจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็รีบหลบตาร้องไห้หนักกว่าเดิม ชายบนบันไดยังคงยืนนิ่ง ร่างสูงใหญ่ของเขาถูกเงาสลัวกลืนไปครึ่งหนึ่ง รอยยิ้มบางๆบนใบหน้าเหมือนตรึงฉันเอาไว้ไม่ให้ขยับ เขาไม่พูดไม่ก้าวต่อเพียงแต่ยืนรอ รออย่างคนที่รู้ว่าความเงียบยาวนานนี้จะทำให้ฉันพังทลายช้าๆ ฉันกัดฟันแน่น พยายามจะถามพยายามจะเรียกร้องคำตอบ แต่เสียงที่หลุดออกมากลับขาดหายไปกลางคอ เหมือนร่างกายไม่ยอมทำตามที่ใจสั่ง สิ่งเดียวที่ยังดังอยู่ในหูคือเสียงหายใจจากเงามืด เสียงนั้นมั่นคงหนักแน่นไม่เร่งรีบ เหมือนใครบางคนกำลังจ้องมองจากที่ซ่อน โดยไม่คิดจะก้าวออกมาเลย ทุกลมหายใจของเขาเป็นเหมือนเส้นด้ายที่ร้อยฉันไว้กับความคาดหวังอันไร้จุดหมาย ฉันเฝ้ารอให้ประตูใต้ดินสั่นอีกครั้ง รอให้โซ่เหล็กกระแทกเสียงดังเหมือนก่อนหน้า รอให้ใครสักคนหรือบางสิ่งในเงามืดก้าวออกมาให้เห็นจริงๆ แต่ไม่มีอะไรเลย เวลายืดยาวเหมือนถูกดึงขยาย นาทีเดียวกลับรู้สึกเหมือนชั่วโมง ชั่วโมงเดียวเหมือนกำลังติดอยู่ทั้งชีวิต แม่บ้านเอื้อมมือสั่นๆมาคว้าแขนฉัน น้ำตาไหลอาบแก้มเธอส่ายหน้าแรงๆราวกับกำลังขอร้องไม่ให้ฉันถามอะไรอีก แต่ยิ่งเธอทำแบบนั้นฉันก็ยิ่งอยากรู้ ยิ่งอยากให้สิ่งที่รอคอยปรากฏตรงหน้า ชายปริศนาเลื่อนมือออกจากราวบันไดช้าๆ สายตาของเขายังคงจับจ้องที่ฉัน แววตานั้นลึกล้ำเหมือนกำลังซ่อนคำตอบทั้งหมดเอาไว้ เขายกเท้าขึ้นราวกับจะก้าวต่อ หัวใจฉันหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง แต่เขาก็หยุด หยุดค้างอยู่ตรงนั้นเหมือนภาพวาด ไม่มีคำพูดไม่มีการเคลื่อนไหว เพียงแต่รอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าเหมือนกำลังบอกให้ฉันรอต่อไป และฉันก็รอ รอทั้งที่รู้ว่ามันอาจไม่มีวันเกิดขึ้น รอทั้งที่ทุกวินาทีบีบหัวใจให้แตกสลาย ฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางเงามืดนั้น รอคอยสิ่งที่ไม่เคยมา รอคอยความจริงที่ไม่เคยถูกเปิดเผย รอโดยไม่รู้ว่าจะต้องรอไปอีกนานเท่าไหร่ โถงบ้านยาววังเวงยิ่งกว่าที่ฉันเคยคิด อากาศหนาวเย็นปะปนกับกลิ่นฝุ่นเก่าที่อบอวลอยู่เต็มทุกมุม ฉันยืนนิ่งแขนหนักเหมือนถูกก้อนหินกดทับ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความคาดหวัง ชายบนบันไดยังคงยืนนิ่งรอยยิ้มเย็นคงที่บนใบหน้า สายตาของเขาเหมือนเล็งเข้าไปในหัวใจฉัน เหมือนรู้ทุกความคิดทุกความกลัว เหมือนเขาเพียงแค่รอให้ฉันพังทลายจากภายในเอง แม่บ้านยังคงทรุดตัวอยู่กับพื้น ร้องไห้คร่ำครวญเบาๆ มือสั่นจนเกาะพื้นแทบไม่อยู่ เธอไม่กล้าแม้แต่จะมองไปที่ประตูใต้ดิน ราวกับรู้ว่าหากเธอมองทุกอย่างจะพังทลายลงทันที ฉันพยายามก้าวไปข้างหน้า ขาเหมือนถูกตรึงด้วยน้ำหนักที่มองไม่เห็น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สมองสับสนวุ่นวายไปด้วยคำถาม ประตูใต้ดิน เสียงนั้น ชายบนบันได ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวพันกับฉันอย่างไร ลมหายใจในเงามืดยังคงดังอยู่ ยาวช้าแน่นหนา ไม่ไกลไม่ไกล เหมือนเย้ยหยันให้ฉันรออยู่ตรงนั้นต่อไป ฉันเฝ้ารอให้บางสิ่งปรากฏ เฝ้ารอให้โซ่กระแทก เฝ้ารอให้ประตูเปิด แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชายบนบันไดยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังจะชี้ไปที่บางสิ่ง ฉันกลั้นหายใจรอให้มือเขากวาดผ่านไป รอให้เขาทำอะไรสักอย่างที่บ่งบอกความจริง แต่เขาก็หยุด หยุดค้างไว้ตรงนั้น รอยยิ้มบนใบหน้าไม่เปลี่ยน เหมือนบอกให้ฉันรอต่อไป รอให้ความทรมานยาวนานนี้กินเวลาทุกวินาที ฉันยืนรอ รอเสียงประตู รอเงาที่จะปรากฏ รอความจริงที่อาจไม่เคยถูกเปิดเผย แม่บ้านส่ายหน้าแรงๆ มันยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่ถึงเวลา คำพูดของเธอเบาจนแทบฟังไม่ชัดแต่ก็ย้ำความรู้สึกในใจฉันว่าสิ่งที่ฉันรอคอย อาจไม่มีวันเกิดขึ้นจริง และฉันก็ยังคงรอ รอให้ใครสักคนก้าวออกมา รอให้ความจริงปรากฏ รออย่างไม่มีวันสิ้นสุด ความเงียบน้ำตาและสายตาที่เย็นชา รวมกันสร้างความหนักอึ้งที่บดบังเวลา รอให้บางสิ่งเกิดขึ้น แม้มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยก็ตามโถงบ้านยาววังเวงยิ่งขึ้นไปอีก เงามืดทอดตัวข้ามพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ ลมหายใจของฉันสั่นระริกจนแทบขาดออก หัวใจเต้นทีราวกับจะหลุดออกจากอก ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด ราวกับเวลาถูกยืดออกเป็นนิรันดร์ ชายบนบันไดยังคงยืนนิ่ง แค่ร่างสูงของเขาก็ทำให้ฉันรู้สึกเล็กลง แสงไฟสะท้อนบนดวงตาของเขา เย็นชาแน่วแน่และเต็มไปด้วยปริศนา รอยยิ้มบางๆบนใบหน้าเหมือนล้อเลียน เหมือนเขารู้ทุกสิ่งที่ฉันคิด และสนุกกับความหวาดกลัวของฉัน แม่บ้านยังคงทรุดตัวอยู่กับพื้น ร้องไห้คร่ำครวญมือสั่นเกาะพื้น ราวกับกลัวว่าเพียงการเงยหน้ามองไปที่ประตูใต้ดิน ทุกอย่างจะพังทลายลงทันที เสียงหายใจจากเงามืดใต้ประตูยังดังชัดเจน หนักแน่นยาวช้า ไม่ไกลไม่ไกล แต่เพียงพอให้ฉันรู้สึกว่าใครบางคนอยู่ที่นั่น ใครบางคนกำลังรอ รอให้ฉันเข้าไปใกล้ รอให้ฉันพังทลายจากภายในเอง ฉันพยายามขยับไปข้างหน้า ขาเหมือนถูกตรึงด้วยแรงมองไม่เห็น แต่หัวใจฉันไม่อาจรั้งไว้ ฉันอยากรู้ อยากเห็น อยากให้ความจริงปรากฏ ชายบนบันไดยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนจะชี้ไปที่ประตูใต้ดิน ฉันกลั้นหายใจ รอให้มือเขากวาดผ่านไป รอให้ความลับถูกเปิดเผย แต่เขาก็หยุด หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า เหมือนบอกให้ฉันรอต่อไป รอให้ความทรมานยาวนานนี้กินเวลาทุกวินาที ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนหลายชั่วโมง ทุกลมหายใจเป็นการเตือนฉันว่า ฉันถูกกักขังอยู่ในความเงียบ ถูกตรึงไว้ระหว่างความหวาดกลัวและความอยากรู้ แม่บ้านพึมพำอีกครั้ง มันยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่ถึงเวลา คำพูดของเธอเหมือนค้อนหนักๆทุบใส่ใจฉัน ฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันรอคอยอาจไม่เคยเกิดขึ้นจริง แต่ฉันก็ยังคงรอ รอเสียงโซ รอเงาที่จะปรากฏ รอความจริงที่อาจไม่เคยเผยตัว ฉันยืนรอ รอทั้งที่รู้ว่ามันอาจไม่มีวันมา แต่ก็ไม่อาจละสายตาไปจากประตูใต้ดิน รอ รอ และรอต่อไป แม้มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย ในความเงียบที่ยาวนานนั้น ฉันเริ่มได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง และมันก็ยังคงเต้นเต้นยังไม่มีที่สิ้นสุด รอให้บางสิ่งเกิดขึ้น แม้มันจะไม่เคยเกิดขึ้นจริง ฉันยืนนิ่งอยู่กลางโถงบ้านมืด ชายบนบันไดยังคงยืนนิ่งรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาแฝงความลึกลับ แม่บ้านนั่งทรุดอยู่ข้างฉันน้ำตาไหลเงียบๆโถงเงียบสนิทจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ฉันถอนหายใจลึกรู้สึกความเหนื่อยล้าแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ความหวาดกลัวความสงสัย และความเจ็บปวดจากการรอคอยยาวนาน เริ่มเบาบางลง เหมือนฉันเพิ่งตระหนักว่าบางครั้งความจริงไม่จำเป็นต้องถูกเปิดเผยในทันที บางครั้งความลับและความรอคอยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว ชายปริศนาก้าวถอยขึ้นเล็กน้อย สายตาเขายังคงจับจ้องฉันแต่ไม่มีความเร่งรีบ เหมือนให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องเรียนรู้ยังมีอีกมาก แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่จะเปิดเผยในคืนนี้ แม่บ้านเงยหน้าขึ้นมองฉัน รอยน้ำตายังเปียกอยู่บนแก้ม แต่ในแววตาของเธอมีความโล่งใจเล็กๆ เหมือนว่าแม้ความลับยังไม่ถูกเปิด แต่ความอึดอัดและความหวาดกลัวบางส่วนก็คลายลง ฉันก้าวถอยไปช้าๆ หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่ถึงกับหวาดกลัวอีกต่อไป ฉันรู้ว่าเรื่องราวบางเรื่องไม่จำเป็นต้องถูกขายทั้งหมด บางครั้งการยอมรับความไม่รู้ก็เป็นความเข้มแข็งอย่างหนึ่ง ชายบนบันไดเพียงยกมือเล็กๆ เป็นการทักทายหรือคำบอกกล่าวก็ไม่ชัด แต่ฉันรับรู้ได้ว่ามันเป็นการปิดบทอย่างนุ่มนวล เหมือนให้ฉันเตรียมใจสำหรับสิ่งที่จะมาถึงในอนาคต แต่ไม่ใช่คืนนี้ ฉันหันหลังเดินออกจากโถงบ้าน แม่บ้านเดินตามมาเงียบๆ ทั้งสองสายตาของฉันและเธอสบกัน มีเพียงความเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูด ความเงียบในโถงบ้านยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป ฉันรู้ว่าบางเรื่องราวไม่จำเป็นต้องรีบร้อนให้เปิดเผย และบางครั้งการรอคอยเองก็คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันก้าวออกจากโถงบ้าน ปล่อยให้ความลึกลับและความเงียบคงอยู่ตามเดิม บางความจริงอาจจะปรากฏ หรืออาจไม่เคยปรากฏเลย แต่ฉันรู้แล้วว่าชีวิตยังคงต้องเดินต่อไป และฉันพร้อมจะเผชิญกับทุกความลับเมื่อถึงเวลา ตอนจบยังเปิดทางให้ความลับยังคงอยู่ต่อไป